ก็สมัยนั้น ท่านภัคคุนะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง
วันนี้คืนสุดท้ายนะ
ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า
เดี๋ยวโยมจาคะที่ได้เริ่มมาใหม่
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
เป็นตัวแปลง
ท่านภัคคุนะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก
เป็นตัวแปลง
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาค
เครื่องแปลง
ทรงอาศัยความอนุเคราะห์เสด็จเข้าไปเยี่ยมท่านภัคคุนะเถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษณีภาพ
อันนี้เครื่องเครื่องเก่านี่
ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากที่เร้นเสด็จเข้าไปเยี่ยมท่านภัคคุนะ ถึงที่อยู่ ท่านภัคคุนะได้เห็นพระผู้มีพระภาคกำลังเสด็จมาแต่ไกล แล้วจะลุกขึ้นจากเตียง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านภัคคุนะว่า
โสจะนิรา
อย่าเลยภัคคุนะ เธออย่าลุกขึ้นจากเตียง อาสนะเหล่านี้ที่ผู้อื่นได้ปูไว้มีอยู่ เราจักนั่งบนอาสนะนั้น พระผู้มีพระภาคได้ประทับนั่งบนอาสนะ ที่ได้ปูไว้แล้ว ครั้นแล้วได้ตรัสถามท่านภัคคุนะว่า ดูก่อนภัคคุนะ เธอพออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาย่อมบรรเทาไม่กำเริบหรือ
จะได้ไม่
ปรากฏว่าบรรเทาไม่กำเริบขึ้นหรือ
จะได้ไม่มาเปลี่ยนบ่อย
ท่านภัคคุนะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบนั้นไม่บรรเทาเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษมีกำลัง พึงเฉือนศีรษะด้วยมีดโกนที่คมฉันใด ลมกล้าเสียดแทงศีรษะของข้าพระองค์ก็ฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง พึงเอาเชือกที่เหนียวแน่นพันศีรษะฉันใด ความเจ็บปวดที่ศีรษะของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษฆ่าโค หรือลูกมือของบุรุษฆ่าโค เป็นคนขยัน พึงใช้มีดสำหรับชำแหละโคที่คม ชำแหละท้องโคฉันใด ลมกล้ามีประมาณยิ่ง ย่อมเสียดแทงท้องของข้าพระองค์ฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่ากำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังสองคน จับบุรุษผู้อ่อนกำลังคนเดียวที่แขนคนละข้าง แล้วพึงลนย่างบนหลุมฐานไฟฉันใด ความเร่าร้อนที่กายของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทา ปรากฏว่า กำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงด้วยธรรมีกถาให้ท่านปกุณะเห็นแจ้งสมาทาน อาถานร่าเริง แล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จไปแล้วไม่นาน ท่านปกุณะ ก็ได้กระทำกาละ และในเวลาตาย อินทรีย์ของท่านปกุณะนั้นผ่องใสยิ่งนัก ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จจากมาไม่นาน ท่านปักขุนะก็กระทำกาละ และในเวลาตาย อินทรีย์ของท่านปักขุนะ ผ่องใสยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่าดูก่อนอานนท์ ก็อินทรีย์ของปักขุนะภิกขุ จักไม่ผ่องใสได้อย่างไร จิตของปักขุนะภิกขุ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า จิตของปักขุนะภิกขุนั้น ก็หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมะ โดยกาละอันควร ในการใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะโดยกาละอันควร หกประการนี้ หกประการเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หนึ่ง ในการฟังธรรมะ โดยกาละอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ ยังไม่หลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคตเลย แต่ได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคต แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัตถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สอง ในการฟังธรรมะ โดยกาละอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุ ยังไม่หลุดพ้น จากสังโยชน์ อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต และไม่ได้เห็นสาวกของตถาคต แต่เธอย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมาอยู่ จิตของเธอย่อมหลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า ดูก่อนอานนท์นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สาม ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ โดยกาละอันควร ดูก่อนอานนท์ จิตของภิกขุในธรรมวินัยนี้ ได้หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอได้เห็นตถาคต ตถาคตย่อมแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ ประการที่สี่ ในการฟังธรรมะ โดยกาละอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุ หลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต แต่เธอได้เห็นสาวกของตถาคต สาวกของตถาคต แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงแก่เธอ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ ข้อที่ห้า ในการฟังธรรมะ โดยกาละอันควร อีกประการหนึ่ง จิตของภิกขุหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า แต่จิตของเธอยังไม่น้อมไปในนิพพาน อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ในเวลาใกล้ตาย เธอไม่ได้เห็นตถาคต และไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตเลย แต่เธอย่อมตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมา เมื่อเธอตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ได้ฟังมาได้เรียนมาอยู่ จิตของเธอย่อมน้อมไปในนิพพานอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลส อันหาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ดูก่อนอานนท์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่หก ในการใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ โดยกาละอันควร ดูก่อนอานนท์ อานิสงส์ในการฟังธรรมะ ในการใคร่ครวญเนื้อความ
ใกล้ใกล้ใหม่หมดแล้วเนาะ
แห่งธรรมะ โดยกาละอันควร หกประการนี้แล